สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ก็ มาพบกับช่องนายน้อยคนมือบอนอีกเช่นเคยนะครับ สำหรับวันนี้ ก็จะพาเพื่อนๆมา ผ่าชิ้นหัวบอนสีต้นนี้กันนะครับ สวยงามมากเลยนะครับ ด่างสวยมากเลย น้องมีชื่อว่า รัตนรุ่งเรืองนะครับเพื่อนๆ อันนี้ ก็ เลี้ยงมาก็ได้ ปีหนึ่งแล้วนะครับเพื่อนๆด่างสวยมากเลยนะครับ อาจจะ เป็นบอนที่ เก่าแล้วนะครับ แต่น้องก็ยัง ด่างสวยสวยงามมากเลยนะครับ ไปเลยครับ เรามาเริ่ม ผ่า ชิ้นหัวกันเลยนะครับ ก่อนอื่นก็ต้อง เอา น้องออกจากกระถางก่อนนะครับ เพื่อดูว่า นะครับ หัวน้อง โตขนาดไหนนะครับ นี่ครับหลังจากที่เรา เอาดินออกแล้วนะครับ ก็เอา บอนสีไป ล้างน้ำออกนะครับ หัวน้องไม่ใหญ่มากนะครับ ขนาด เลี้ยงมา เป็นปีแล้วนะครับเนี่ยหัวนิดเดียวเองนะครับ หัวไม่ใหญ่เลย แต่ก็ น่าจะ ผ่าได้อยู่นะครับ ประมาณ 4-5 ชิ้นนะครับ เดี๋ยวเรามา จัดการ ผ่าหัวกันเลยครับ ครับหลังจากที่เราผ่าชิ้นหัวบอนสีออกมาแล้วนะครับ <laughs> ได้ 1 2 3 4 6 ได้ 6 ชิ้นนะครับ เพราะว่าหัวน้องเล็กนะครับ บอนสีก็อย่างนี้แหละนะครับ บางพันธุ์ก็ให้หัวใหญ่ บางวันก็หัวเล็กนิดเดียวนะครับ ต้นจอมก็เราก็จะเอาลงกระถางเหมือนเดิมนะครับ ทาปูนแดงด้วยนะครับ ทาปูนแดงที่แผลด้วยนะครับ รอให้ปูนแดงแห้ง แล้วก็เอาลงกระถางเหมือนเดิมนะครับ หลังจากนั้นเราก็จะแช่ใน น้ำปูนแดงนะครับ สักหน่อย แล้วก็เตรียมกระบะ อันนี้จะใช้ทรายนะครับ ใช้ทรายในการเพาะนะครับ เราจะใช้ทรายก็ได้ใช้ขุยมะพร้าวก็ได้นะครับ หลังจากนี้ก็จะ เอาแช่ลงในน้ำปูนแดงเลยนะครับ หัวได้นิดเดียวนะครับนิดเดียว ครับก็เรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็เอา ชิ้นหัวบอนสีที่เราผ่าลงใน วัสดุเพาะชำนะครับ หลังจากนี้ก็ มาดูกัน นะครับ1 เดือนนะครับว่า น้องจะ งอกหมดหรือเปล่านะครับได้6ชิ้นนะครับเพื่อนๆได้6ชิ้น ต้นจอมแล้วก็ เอาลงกระถางนะครับ ตัดแต่งใบออกให้เหลือประมาณ 2-3 ใบนะครับ แล้วเราก็ เอา เข้าตู้นะครับอีกประมาณ 3-4 วัน น้องก็จะกลับมาสดชื่นอีกเหมือนเดิมนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับเพื่อนๆวันหยุดนะครับ บรรยากาศครึ้มฟ้าครึ้มฝนนะครับเพื่อนๆ นะครับ เมื่อเช้านี้ฝนก็ตกนะครับเพิ่งหยุดตกไป ช่วงบ่ายๆนี้เองนะครับ สำหรับวันนี้ก็ ไม่มีอะไรมากนะครับพาเพื่อนๆมาดูแล มาดูบอนสีที่ เราเลี้ยงไว้นะครับ ถ้ามีหน่อเราก็แยกหน่อนะครับ ถ้าบอนสี เราโตแล้วมีหัวแล้วเราก็ผ่านะครับทำจำนวนไว้ นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ คงจะลาเพื่อนๆแล้วนะครับมี ความสุขในกิจกรรมยามว่างวันหยุดนะครับสำหรับคลิปนี้ลาเพื่อนๆแล้ว สวัสดีครับ